ผู้ชนะสิบทิศตอนที่ 268 คิดโค่นราชบัลลังก์ สมิงสอตุดก็กัดกรามด้วยน้ำใจฮึกแล้วกล่าวโดยเหี้ยมว่า หนทางนั้นไม่ได้อับจนเสีย หากทว่าข้าพเจ้าจะถามท่านเป็นคำตายข้อหนึ่ง น้ำใจแต่ละเจ้าท่านนั้น ยังยินดีในข้าพเจ้ายิ่งกว่าพระเจ้าอยู่หัวหรือ มุกอายก็ว่าเป็นไรท่านมาพูดชะนี้ข้าพเจ้ามิใช่มอบตัวเป็นศิษย์แก่ท่านมาก่อนพระเจ้าอยู่หัว ตะเบงชเวตี้บำรุงเลี้ยงข้าพเจ้า ก็ประจักษ์ว่าโปรดปรานหนักอยู่แล้ว แม้นไม่ได้ยินดีด้วยท่าน ยิ่งกว่าสิ่งใดอื่นหรือจะทำการให้ร้อนแก่ตัวเองชะนี้ สมิงสอตุดเหลียวหน้าหลังแน่ใจว่า หาหูอื่นมายินไม่ได้แล้วก็ถามซ้ำว่า ตำแหน่งสนมหนึ่งของพระเจ้าหงสาวดีเท่านี้ท่านจุใจแล้ว ไม่พักปรารถนา จะเป็นนางพญาอัครมเหสีหรือ มุกอายจึงว่า ท่านพูดเป็นคำกำกวมไม่อาจตอบได้ สมิงปลัดวังจึงว่า ข้าพเจ้า ถือท่านเป็นที่รักดั่งดวงใจและแก้วตากระนี้ ก็หมายใจจะตั้งท่านไว้ ในตำแหน่งนางพญาปิ่นหญิงหงสาวดี บัดนี้การก็รัดตัวเข้ามามากนัก เหมือนฟ้าดินกำหนดให้ข้าพเจ้ารีบลงมือทำการอย่างหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเอาสมบัติในเมืองหงสาวดีเสีย มุกอายท่านเป็นยอดหญิงประจำใจข้าพเจ้า ก็จะได้เป็นใหญ่อยู่ในเมืองหงสาวดี มิพักต้องกระเสือกกระสน หนีภัยให้ได้ร้อนไปถึงเมืองยะข่าย นางยะข่ายก็ว่า สมิงท่านเจรจาใหญ่เกินตัวนัก ตัวท่านเท่านี้หรือจะคิดเอาเมืองหงสาวดีได้ สมิงสอตุดก็ว่า ไฉนการเพียงเท่านี้มุกอายจึงหมิ่น ว่าข้าพเจ้าจะเอาไม่ได้ ทั้งจะทำโดยแยบยลมิให้เดือดร้อนแก่ตัว หรือเนื้อความแพร่งพรายว่า ข้าพเจ้าซ่องสุมผู้คนสถานใดเลย มุกอายก็ว่า ถึงข้าพเจ้าเป็นหญิง ก็พอจะแจ้งว่า การชนิดนี้ จะต้องใช้ผู้คนอันจงใจด้วยเป็นอันมาก พระเจ้าตะเบงชเวตี้นั้น นอกกว่าจะมีอำนาจเสวยบุญเป็นพระเจ้าอยู่หัว และทวยราชทั่วหน้าสวามิภักดิ์ยากแก่คนใดจะแข่งบุญแล้ว ยังบุเรงนองมหาอุปราชพี่เขยตะเบงชเวตี้ ก็กล้าแข็งเป็นใหญ่ในราชการทหาร คนรักทั้งแผ่นดินอยู่ ท่านนั้นว่าแต่ราชการวังคนขึ้นส่วนน้อยก็ยังเป็นแต่พลเรือนเป็นประมาณ สมิงสอตุดหัวเราะเอาแล้วว่า มุกอายดวงใจข้าพเจ้าอย่าหวาดวิตกเลย ข้าพเจ้าว่าแต่ต้นแล้วว่าการครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องซ่องสุมคนเอง หากจะเอาลมปากเป่ายืมมือผู้อื่น แต่เราสองเหมือนมอบชีวิตแก่กันแล้ว มุกอายท่านฟังไว้แต่พอใจชื้น อย่าพลั้งปากเจรจาการใหญ่นี้ด้วยผู้ใดเลย ด้วยบัดนี้ เหมือนบุญเราสองจะได้ครองกันโดยสวัสดี จึงบันดาลให้การใหญ่อย่างหนึ่งใต้บุญตะเบงชเวตี้เกิดมีเขาแปรปรวน อันหนึ่ง ลางพิบัติถึงกับจอมคนก็ต้องเข้าพิธีสะเดาะพระเคราะห์ครั้งนี้เหมือนจะบอกอยู่แล้วว่าถึงคราว ลางทีจะได้การข้างข้าพเจ้าอยู่ด้วยในพื้นธรณีลุ่มแม่อิรวดีนี้ มาดว่าจะแยกเมืองเอกเมืองโทต่างหัวเมืองกันหลายก็จริง แต่คนในภูมิประเทศนี้ ก็มีแต่มอญพม่าสองเผ่าเป็นสำคัญ และหงสาวดีที่นี้ ก็เป็นที่รากเหง้าของชาวรามัน แต่เบงชเวตี้พม่าชาวตองอู จู่ลู่มาหักเอาหงสาวดีได้นั้น มาดว่าจะพระราชทานทองคำให้เคล้าอาหาร ก็เหลือฝืนที่จะให้ชาวรามันคนใดภักดียินดีด้วยตะเบงชเวตี้จนลืมความพินาศของชาติเชื้อตัวอยู่แล้ว สิพระเจ้าหงสาวดีปัจจุบันประกอบกรรมเป็นปฐมไว้ ล้างพระเจ้าสการวุฒิพี และสอพิญญาเชื้อสายเสีย ทั้งแทงไขลูชาวรามัน เชือดเอาเนื้อใส่เพลิงเผาอาจารย์ตัวก็ดี เหล่านี้ก็กินใจชาวรามันอยู่แล้ว สิบัดนี้ องค์ตะเบงชเวตี้ยังประกอบเป็นครุกรรมอีก คือประหารทหารรามัน อันตามเสด็จพระราชดำเนินไปศึกกรุงศรีอยุธยา ทั้งนี้ก็เจ็บแค้นอยู่ทั่วทุกอกตะเลงชาวหงสาวดี บัดนี้เชื้อพระวงศ์พระเจ้าหงสาวดีองค์เดิม ยังมีชีวิตอยู่อีกผู้หนึ่งชื่อมะเตารามะ แลมะเตารามะผู้นี้ เป็นราชบุตรพิญญารานพระราชบิดาเดียวกับสการวุธพี มะเตารามะเป็นโอรสองค์ใหญ่เสียอีกหากเกิดแต่มารดาเสมอนางสนม ก็มิได้กินสมบัติ มิหนำสการวุธพีแหนงพระทัย มะเตารามะกลัวภัยจะถึงแก่ชีวิตก็ละอิสริยยศเสียผนวดเป็นสงฆ์ แล้วมิได้สนใจในการแผ่นดิน พอใจเดินป่า เสาะหาว่านยาดุจภิกษุผู้ยาก หาญาติโยมอุปการะมิได้ พระเจ้าสการวุธพีก็สิ้นที่แหนงพระทัย และชาวนอกที่ไกลพระนครหงสาวดีนั้น ก็ยินว่านับถือภิกษุมะเตารามะยิ่งอยู่แต่ธุดงค์ไปถึงที่ใด คนก็โจทถึงอภินิหารอันมั่นคงบำเพ็ญพรตนี้มากอยู่ ครั้นสการวุธพีสิ้นแล้ว สมบัติได้แก่ตะเบงชเวตี้กรณี สายไหนก็เอาข่าวมาแจ้งแก่ข้าพเจ้าว่า ชาวเมืองแขวงนอกก็ใคร่จะให้สมบัติเมืองหงสาวดีได้แก่ภิกษุมะเตารามะมะเตารามะก็อวยด้วย และแต่งคนเข้ามาเจรจาด้วยข้าพเจ้า บัดนี้คนที่ใช้ ก็ยังอยู่ณเรือนข้าพเจ้าแจ้งว่าผู้คนที่ลงใจด้วยภิกษุเชื้อพระวงศ์หงสาวดี ที่คอยเงี่ยโสตตั้งใจอยู่ว่า เมื่อใดมะเตารามะประกาศบุญก็จะจับอาวุธลุกขึ้นทำการด้วยมะเตารามะ แต่ภิกษุผู้นี้เกรงแต่กิตติศัพท์ตะเบงชเวตี้และบุเรงนองอยู่ แต่งคนเข้ามาปลอบโยนข้าพเจ้า ให้คำนึงถึงเผ่าชาวรามันอันถูกย่ำยีแล้วให้เข้ารับทำการภายใน ต่อข้าพเจ้าตกปาก ภิกษุมะเตารามะจึงจะผลัดจีวรออกมาเอาเกราะใส่แทนสู้ด้วยกองทัพตะเบงชเวตี้สืบไป มุกอายก็ว่า กำลังรีพลของตะเบงชเวตี้จักรพรรดิผู้กามนั้น แต่ยกไปราวีประเทศที่ไกลเช่นกรุงศรีอยุธยาเสียอีกก็ยังอาจกลับได้โดยไม่เสียไพร่พลเลยเสมอกับผู้ซึ่งลงใจกับภิกษุผู้ยากเท่านี้จะครณาแก่เดชานุภาพตะเบงชเวตี้และบุเรงนองหรือ สมิงสอตุดก็ว่า มุกอายท่านไม่รู้กระแสความแผ่นดิน การจะต่อสู้ด้วยศัตรูภายนอกนั้น กองทัพย่อมทำการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวก็มีแต่กำลังเข้มแข็งยิ่งนักแต่กลับจะปราบศัตรูภายในจะต้องแยกฝ่ายใดเป็นมอญเป็นพม่า ทั้งต้องเลือกว่ามอญใดยังภักดีไม่ภักดีเช่นนี้ก็ยากกว่าปราบศัตรูภายนอกเสียอีกอันหนึ่งหากข้าพเจ้าร่วมใจด้วยมะเตารามะแล้วก็อาจวางอุบายให้เหล่าตะเลงทั้งหลายร่วมใจกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวขึ้นโดยหนุนมะเตารามะทำการ แล้วคอยเพชรทูลให้พระเจ้าอยู่หัวเห็นว่าการที่เกิดนี้เสมอการน้อย ไม่จำเป็นยกรีพลไปให้มากมายเสียพระเกียรติแต่แต่งทหารเลวกองหนึ่งไปปราบก็จะได้ครั้นตะเบงชเวตี้เห็นด้วยข้าพเจ้า ได้แต่งคนไปน้อยเสียทีมะเตารามะให้ปรากฏสักครั้งหนึ่งแล้วบรรดาชาวรามันทุกเมืองทุกแขวงที่ขึ้นแก่หงสาวดีแต่ก่อน และลังเลมิใคร่เชื่ออภินิหารภิกษุมะเตารามะ ก็จะกลับนิยมขึ้น ตกว่าเหมือนเสี้ยมให้โคชนสองตัวเข้าประหารกันเอง ผิดนักโคตัวหนึ่งที่บาดเจ็บถึงแก่ชีวิตนั้น จะได้แก่ตะเบงชเวตี้ เบื้องนี้แม่นางก็เป็นอิสระเหมือนสมประสงค์แห่งเรา มุกอายก็ว่า มะเต่ารามะได้ชัย แผ่นดินและความเป็นใหญ่ ก็ได้แก่มะเต่ารามะ ท่านจะได้แผ่นดินฉันใด สมิงสอตุดก็ว่า ข้าพเจ้าใกล้บัลลังก์กว่า ตะเบงชเวตี้สิ้นข้าพเจ้าจะหาช่องปลงชีวิตบุเรงนองเสีย แล้วตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่บ้างคนก็จะเห็นสมควร ผู้คนชาวตะเลง ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองฝ่าย เบื้องนั้น ข้าพเจ้าจะตั้งหน้าชิงชัยด้วยมะเตารามะสืบไป อันหนึ่งการเหล่านี้ ก็ชี้แจงเสมอเพียงคร่าวสำหรับสองเราอิ่มใจ แต่ละแม่ท่านอย่าวิตกอย่างอื่น ขอแต่ให้ท่านจงมั่นคงในข้าพเจ้าให้เต็มขนาด แล้วการนอกนั้นไว้พนักงานข้าพเจ้าเอง มุกอายก็ว่า ข้าพเจ้าเสมอพื้นปัญญาหญิง ถึงไม่แจ้งที่ลึกก็พอเชื่อถือ และยินดีด้วยสติปัญญาแห่งการภายหน้าของท่านอยู่ สิมาวิตกบัดนี้ ว่าการข้างหน้าไกลนัก เรื่องร้ายอันตรายกับเราจะได้แก่พระกันพระเจ้าอยู่หัว คงไม่เนิ่นไปอยู่แล้ว มัวรอแต่ความอิ่มใจข้างหน้า ความร้อนความยากก็ดุดงาจากไหม้เสียก่อนถั่วสุกดอก เป็นไรท่านไม่รำลึกสิ่งนี้ ตะเบงชเวตี้ลงอาชญาแก่เราทั้งสองมิรับก็จำรับแล้ว เมื่อนั้น พระการก็จะเอาชีวิตเราเสียก่อนจะได้สมบัติหงสาวดี สมิงสอตุดก็ว่า มุกอายท่านอย่าวิตกเลย พระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกจากที่บริกรรมทำพิธีครั้งนี้ ฝ่ายท่าน จงหาช่องทูลพระเจ้าอยู่หัวโดยด่วนว่า ข้าพเจ้านั้นบังอาจเจรจาเลียมลองแทะโลมท่าน ยามห่างคนขณะท่านไปเฝ้าปรนนิบัติพระเจ้าอยู่หัว มุกอายเอามือตบอกแล้วว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเอาน้ำมันมาราดตัว โจรลงกลางกองเพลิงกระนี้แล้วอย่าแนะเลย ฝ่ายชู้ปลอบว่า ไม่ควรที่มุกอายจะวิตก ด้วยความเมื่อแพร่งพรายครั้งนี้ เห็นทีจะไม่หยุดอยู่เฉพาะเมียสองและพี่เขยพระเจ้าอยู่หัว คนทั้งสามนี้คงจะเพชรทูลจอมคนเป็นแท้ ฉะนั้นท่านรีบบอกเสียก่อนชะนี้ ก็เหมือนท่านนี้บริสุทธิ์จะได้ประพฤติสมดังผู้อื่นกล่าวหานั้นมิได้ หากท่านเห็นข้าพเจ้าบังอาจ ผิดด้วยลักษณะเสวกามาตที่ทรงชุบเลี้ยงใกล้ชิดเหลือเกินนัก มุกอายท่านใคร่อย่างความคิดของข้าพเจ้าให้ถนัด ท่านก็แซงตอบโต้เป็นสองในให้ข้าพเจ้ากำเริบใจ และการก็สมจริงทุกประการ มุกอายทูลชนี้ ตะเบงชเวตี้ ย่อมเห็นความสุจริตแห่งท่าน เพิ่มพูนพระเมตตาขึ้นอีกเป็นแท้แต่ละเจ้าชาวยักษ์ข่ายก็ว่าท่านนั้น ก็หมายจะทนุบำรุงซึ่งกันกับข้าพเจ้าให้ยาวยืนเป็นสุขวันหน้าการเพิ่งคลุมเครือเพียงเท่านี้ จะโยนบาปให้ท่าน หนีเอาตัวรอดผู้เดียวฉันใด สมิงสอตุดจึงว่า ทางนี้เป็นอุบายใช่แนะให้ท่านปลีกดอก และข้าพเจ้าก็จะทูลพระเจ้าอยู่หัวเป็นเนื้อความกล่าวโทษท่าน ว่ากิริยามุกอายหลุกหลิก ไม่สมพระเจ้าอยู่หัวจะเลี้ยงไว้เป็นบริจาริกาเลย แต่เข้าใกล้ขุนนางฝ่ายหน้าอันเป็นชาย แล้วไม่รู้ระวังกิริยาพาทีดุจนางในทั้งปวงประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นลักษณะไม่ควรแก่พระเจ้าอยู่หัวเลี้ยงไว้คู่บุญ ก็แซงทามสวาท หวังให้ประจักษ์นิสัยส่วนที่ซึ้งแห่งท่าน ก็ได้ความสมจริงจึงทูลแก่พระเจ้าอยู่หัวตะเบงชเวตี้ คนกลางฟังกรณีก็จะเห็นว่า เราทั้งสองเนื้อแท้ต่างภักดีในพระองค์ มิหนำภักดีที่อย่างสูงกระทั่งกล้าประพฤติที่ล่อแหลมหวังจะให้ได้ความจริง ต่างฝ่ายต่างทูลก็หาความผิดแก่เราไม่ได้ และทีนี้ผู้ใดบอกเรื่องเราแก่พระเจ้าอยู่หัวแล้ว จอมคนก็จะใส่หัวเสีย เพราะถือว่ารู้ความจริงที่ยิ่งกว่า มุกอายก็ว่าสาธุ ปัญญาท่านล้ำเลิศสมควรข้าพเจ้าจะฝากชีวิตอยู่แล้ว เมื่อสมิงสอตุดกำหนดลู่ทางทั้งนี้เป็นอันดีแล้ว ก็สั่งมุกอายไว้ว่า สืบแต่นี้อีก2 วัน กว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกจากที่บริกรรมนี้ แม้นปะหน้ากันแล้ว ก็ให้สนทนาต่อกันโดยปกติ มิพักต้องซ่อนต้องงำกิริยาพิรุธแก่ใครใด มุกอายก็รับเอาคำ และสมิงสอตุดคืนเรือนแล้วก็เรียกเอาสายลับที่มาแต่ภิกษุมะเตารามะเข้ามาสอบถาม ให้แน่ถนัดอีกครั้งหนึ่งแจ้งความพร้อมใจแลกำลังผู้คนเป็นอันดีแล้ว สมิงสอตุด ก็ให้คนเดินข่าวผู้นั้นพักอยู่กับตัวอีกคืนหนึ่ง ก่อนจะมีหนังสือบอกไปถึงภิกษุมะเตารามะ ในหนังสือนั้นว่า ข้าพเจ้าแจ้งข่าวตื้นลึกทั้งปวงแล้ว ความปิติยินดีนั้นก็ยิ่งผู้เฒ่าอันคลั่งบุญบาปมายินข่าวพระศรีอานเสด็จมาโปรดซะอีก ด้วยข้าพเจ้าทุกวันนี้มาดมียศใหญ่ ให้คนทั้งปวงเห็นว่าสมบูรณ์พูนสุขก็ดี แต่สิ่งซึ่งเหมือนเสี้ยนเสียดใจ เพราะตัวได้กำเนิดเป็นรามันโดยชาติเท่านี้ ร้อยยศร้อยสมบัติให้ยิ่งกว่าที่ได้อยู่นี้ ก็เห็นจะหักความรู้สึกภายในลงไม่ได้เลย อุปมาดุจนกเหยี่ยวกับนกเขา เวลาสำราญ ต้องการกลางวันกลางคืนไม่ได้เสมอกัน ข้าพเจ้าอยู่ทุกวันนี้ มองหน้ารามันหงสาวดี จะให้อย่าตะขิดตะขวงใจไม่ได้แล้ว รำลึกอยู่เป็นนิจว่าไหนเล่าชาวหงสาวดีทั้งปวง จักรู้ว่าตื้นลึกในอกข้าพเจ้านั้นฉันใดแต่พระเจ้าลูกเธอท่านแจ้งการตื้นลึกในอกข้าพเจ้า สู้ให้คนมาปรึกษาการใหญ่ครั้งนี้ก็เห็นว่าจะสิ้นเคราะห์พ้นที่จะวิบากอยู่แล้ว ข้าพเจ้ายินดี ที่ชาวเราจะพ้นแอกพม่าอย่างหนึ่ง ยินดีซึ่งรัศมีเราราชวงศ์มกโทอันหมองไปชั่วครู่นั้น จะกลับเรืองจรัสขึ้น เสมอครั้งมังสุระมณีจักราชาธิราช เป็นใหญ่ในแผ่นดินหงสาวดี พระเจ้าลูกเธอท่านทำการครั้งนี้ หากจะมีอุปสรรควิบากใดให้ท้อก็ให้รำลึกถึงความอันพระองค์สืบเลือดผู้กล้ามาแต่มคโทพระเจ้าช้างเผือกและมหาราชมังสุรมณีจักรมาดับความท้อถอยเสียเถิด และการจะตั้งตัวซ่องสุมผู้คน ประกาศบุญให้ปรากฏเปิดเผยแก่คนทั้งปวงนั้น ประกาศณเมืองพระสิมที่ประทับปัจจุบันนี้ก็ดีอยู่แล้ว อย่าขึ้นมาหัวเมืองข้างเหนือหงสาวดีเลย เพราะหัวเมืองข้างเหนือคือแปรและอังวะนั้น หลงงมงายเชื่อบุญตะเบงชเวตี้อยู่ ยกลงมากระนาบละล้าละลังทำการเนิ่นช้าแก่เราได้ ข้าพเจ้า จึงเตือนให้ตั้งไว้ณเมืองพระสิม อย่างหนึ่งมังตราชาวตองอูนั้นเทพยดาเจ้า ตรัสชี้คาดชะตาให้ปรากฏแล้ว ถึงอสุนีบาต ตกลงมาประหารควานท้ายคชาธานที่นั่งเป็นลาง และตัวมังตราร้อนใจกลัวลางพิบัติหนัก ก็เข้าพิธีสะเดาะพระเคราะห์บริกรรมอยู่บัดนี้ ให้พระเจ้าลูกเธอท่าน เอาลางพิบัติทั้งนี้ ประกาศแก่ราษฎรชาวรามันด้านใต้ จะได้เกิดน้ำใจฮึกเหิมมิได้เกรงแก่ทหารหลวงด้วยเชื่อบารมีพระเจ้าลูกเธอยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าอยู่ในเมืองหลวงบัดนี้ก็จะคอยสังเกตท่วงทีตื้นลึก แล้วแจ้งมาให้พระเจ้าลูกเธอท่านแจ้งเนืองๆอันหนึ่งความสำคัญข้อหนึ่งนั้น เบื้องว่าประกาศบุญขั้นแรกนั้น อย่าเพิ่งให้ปรากฏกำลังผู้คนว่ามีมาก พระเจ้าตะเบงชเวตี้นึกว่าเหตุน้อยจะส่งเพียงทหารกองน้อยออกมากำราบพระเจ้าลูกเธอ ท่านก็อาจตีให้แตกพ่ายได้โดยง่าย แล้วแลจะได้ถือเป็นอภินิหาร กล่อมใจผู้คนให้เข้ามาสวามิภักดิ์ ว่าสู้บารมีพระเจ้าลูกเธอท่านมิได้ ข้าพเจ้า ขอถวายประนตมายังบัวบาทพระเจ้าลูกเธอ จงอย่าระแวงแคลงใจสถานใดเลย สมิงสอตุดสลักหนังสือเป็นอันดีแล้ว ก็มอบให้คนเดินข่าว แล้วจ่ายเบี้ยและเงินตราให้คนผู้นั้นเป็นอันมาก คนเดินข่าวก็รีบกลับไปยังมะเตารามะภิกษุ และเมื่อสมิงสอตุดวางอุบายโดยแน่ใจเป็นอันดีแล้ว วันอีกเพลาเดียว พระเจ้าอยู่หัวจะพ้นกำหนดออกจากที่บริกรรม สมิงสอตุดไม่ได้เกรงแก่ความลับของตัวล่วงรู้ถึงหูอื่น ยามมุกอายออกมา มาดว่าจะสังเกตเห็นบุเรงนองจับตาระแวงอยู่สมิงสอตุดก็แซงสำแดงกิริยาทอดสนิทให้ประจักษ์แก่ตาบุเรงนองมิได้มีอันหวั่นกลัว จะเด็ดดูกิริยาว่าสมิงสอตุดกระด้างเหิมเหลือเกินนัก แต่สมิงสอตุดก็เป็นขุนนางยศใหญ่ ทั้งเป็นคนโปรดของพระเจ้าอยู่หัวผู้หนึ่ง ทั้งกับตัวนั้น สมิงสอตุดก็นอบน้อมเป็นอันดี จะเด็ดเห็นแก่อัธยาศัยสมิงสอตุดก็คิดข้างจะหาทางท้วงทักโดยดี ก็กลายเข้ามายังกลางที่ชายหญิงคู่ชู้นั้นเจรจากัน แล้วเจ้ามหาอุปราชก็บอกแก่สมิงสอตุดว่า เพลายาม2วันนี้ พระเจ้าอยู่หัวจะพ้นกำหนดออกจากที่บริกรรมแล้ว จึงบ่ายวันนี้ขอเชิญสมิงผู้ใหญ่ท่านไปที่อยู่ข้าพเจ้าจะได้ปรึกษากันถึงความเรียบร้อยในการพิธีทั้งปวงสมิงสอตุดก็รับคำ ครั้นบุเรงนองพ้นไปจากที่นั้นแล้ว สมิงสอตุดก็บอกแก่ชู้รักแห่งตนว่า ผิดนักเวลาวันนี้บุเรงนอง คงจะมีกระทู้เอาแก่ข้าพเจ้าด้วยเรื่องของเราเป็นแท้ และบุเรงนองผู้นี้ก็เหมือนหนึ่งองค์พระเจ้าอยู่หัว แม้ซักถามสิ่งใดกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะบอกกับคนผู้นี้ตามอุบาย และบุเรงนองซักถามท่าน ก็ให้ท่านแจ้งแก่บุเรงนองดุจข้าพเจ้าดุจกัน มุกอายก็รับเอาคำ แล้วบ่ายวันนั้น สมิงสอตุดก็ไปที่อยู่บุเรงนอง เจ้าหนุ่มก็ให้ปลัดวังนั่งในที่สมควร สมิงสอตุดก็ถามประจบให้เห็นเป็นที่อ่อนน้อมว่า เจ้ามหาอุปราชท่านประสงค์จะสั่งเพิ่มเติมใดบ้างในการพิธี เจเด็จก็ว่าการพิธีนั้นท่านเจนอยู่ ไม่พักมีสิ่งใดสั่งเพิ่มเติมใหม่แล้ว สิมีการสำคัญอย่างหนึ่งดอก จักต้องพูด เพราะท่านกับข้าพเจ้าเป็นข้าสนิทในพระเจ้าอยู่หัวรวมกันอย่างหนึ่ง และมีความผูกพันซึ่งกันและกันในอัธยาศัยอย่างหนึ่ง แล้วเจเด็จก็ปรารภ ถึงความที่ตัวยินคนซุบซิบกัน ถึงความสนิทสนมระหว่างสมิงสอตุด กับมุกอายนางสนมพระเจ้าอยู่หัว สมิงสอตุดใครจะฟังหางเสียงบุเรงนองก็ว่าท่านเมตตา กล่าวว่ามีอัธยาศัยผูกพันด้วยข้าพเจ้าแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าบังอาจอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งตอบที่ถามนี้ทันทีเลย ข้าพเจ้าจะถามท่านก่อนว่า ซึ่งยินมาดังนี้ฝ่ายท่านเชื่อมิเชื่อสถานใดเล่า จะเด็ดก็ว่าข้าพเจ้านั้นจะเชื่อหรือมิเชื่อนั้น ยังว่าให้แน่ถนัดลงไปทั้งสองทางมิได้ ด้วยจะว่าข้างเชื่อข้าพเจ้านี้ ก็คลุกคลีกล้ำกลายสนิทด้วยนางฝ่ายในทั้งหลาย ผิดขุนนางฝ่ายหน้าทั้งปวงอยู่ จะหาคนระแวงสงสัยข้าพเจ้าก็ลางทีจะได้ หากคนทั้งนั้นไม่อาจพูดต่อหน้า จึงไม่แจ้งเข้ากับหูของตัวเอง ข้างความมิเชื่อข่าวท่าน ที่คนซุบซิบมาถึงก็เพราะเอาตัวเองเข้ามาอย่างเอาดังนี้ หากจะว่าข้างเชื่อ ก็เห็นกิริยาท่านคบหาด้วยมุกอายนั้น ก็เป็นที่สนิทแก่กันเหลือเกินนัก ทั้งนี้มิลงเราว่าอย่างที่ขอเตือนเอาว่า ท่านคุมขนบเองแล้วและท่านมาประพฤติให้คนเห็น ว่าท่านพร่องในขนบของเสวกามาตย์อันดีเสียเอง สมิงสอตุดก็แซงบีบน้ำตาให้แล้วแลว่า ข้าพเจ้าทำการทั้งนี้ ก็รู้ว่าใหญ่หลวงเกินตัวนัก บุเรงนองเห็นกิริยาเจ้าเล่ห์ผู้นั้นก็อึ้งอยู่ ไม่แจ้งว่าสมิงสอตุดจะสารภาพแก่ตัวหรือประการใด สมิงสอตุดปลัดวังก็สำทับซ้ำว่า ข้าพเจ้าทำการเหมือนเอามือจับเพลิงก็ย่อมว่าได้ และการครั้งเบื้องต้น ก็หมายจะฝากความซื่อความตรงแห่งตัว ไว้แก่เทพยดาสถานเดียว แต่บัดนี้เจ้ามหาอุปราชท่านมาทัก ทั้งสำแดงอัธยาศัยว่าเมตตาข้าพเจ้าชนี้ จะเห็นว่าในมวลมนุษย์ ข้าพเจ้าจะเอาท่านเป็นที่พึ่งฝากความจริงใจไว้ผู้หนึ่งแล้ว และสมิงสอตุดก็เล่าเนื้อความให้บุเรงนองฟังแต่กล่าวหว่านล้อมยกตัวโดยอ้อมว่า ข้าพเจ้าโดยตำแหน่งนั้น การสอดส่องความประพฤติควรมิควรของข้าฝ่ายใน ก็เป็นกิจโดยหน้าที่อันภักดีพระเจ้าอยู่หัวอย่างหนึ่งข้าพเจ้าตระหนักกิริยานางยักษ์ข่ายเลาะแหละ มิสมด้วยหญิงอยู่ในที่สูงบำเรอบาทพระเจ้าอยู่หัว ใครจะหยั่งให้แจ้งเท็จจริงประจักษ์ จึงกล้าลองเอามือจับไฟ หรือเอาศีรษะเข้าแลกขวานฟ้าชนี้ เจ้าพี่เขยคนมีอำนาจยินกรณีแล้ว นิ่งคิดเป็นครู่จึงถามว่า เบื้องต้นมุกอายสำแดงความลุกลนใดให้ปรากฏแก่ท่านสังเกตเห็นเล่า จึงว่านางนั้นเหลาะแหละ และท่านบังเกิดความเอาตัวเองเข้าลอง และโอกาสให้ท่านกล้าถึงสนิทด้วยนางนั้นครั้งใด สมิงสอตุดถึงกำหนดอุบายเป็นอันดีไว้แล้ว แต่แขนงอันระบุความสำคัญดังนี้ตัวไม่ได้เตรียมไว้ก็ประมาและอึกอักภายในพักหนึ่งจึงว่า เบื้องต้นอยู่ห่างก็ไม่อาจสังเกตนี้ได้ถนัดกระทั่งเมื่อปีโน้นพระเจ้าจักรพรรดิเสด็จออกทำวังช้าง มุกอายและข้าพเจ้าตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่นั้นนอกเขตประเพณีจึงประจักษ์กิริยามุกอายทอดตัว ทำหูตากิริยาไม่สมกุลสตรีข้าพเจ้าจึงเจรจาด้วย ให้พาดพิงไปทางเสน่หาและเจรจาแต่เพียงที่เป็นความในลับแยบยล หากมุกอายชำนาญเชิงอยู่ คำใดมาดว่าจะเป็นสองง่ามและมุกอายก็สู้แปลตีความให้ตระหนักออกมาเอง ข้าพเจ้าพิเคราะห์เหมือนนางยักษ์ข่ายผู้นี้แส่สวาดอยู่ และน้ำใจข้าพเจ้าผู้ข้า หมายเอาชีวิตถวายไว้ด้วยความภักดีพระเจ้าอยู่หัว ก็ชังนางนั้นยิ่งนักหมายใจล้วงหัวใจหญิงยักษ์ข่ายผู้นี้ ออกมาให้ประจักษ์แล้ว ถึงจะรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวโปรดนางนั้นมากอยู่ ก็จะขอกราบบังคมทูลให้พระเสีย อย่าเลี้ยงให้หมองพระบารมีเลย เจเด็จก็ว่า แล้วเรื่องที่ท่านเคยทูลมังตราไว้สถานใด